สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาเอาใจคนที่รักสุขภาพค่ะ และคนที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจนะคะ วันนี้เปิ้ลมีกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะจะมาแนะนำนะคะ เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูปนะคะ ชนิดผงนี่เลยค่ะ V Coffee ค่ะ V Coffee ตัวนี้นะคะ รสชาติเขาอร่อยมากเลยค่ะ หอมแล้วก็เข้มข้นด้วยนะคะ นอกจากความอร่อยแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของผิวสวยค่ะ สุขภาพดีบำรุงสายตา และยังดูแลรูปร่างได้อีกด้วยนะคะ ค่ะ และจุดเด่นของเขาเลยค่ะ อยู่นี่เลยค่ะ ข้างกล่องนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ซึ่งคอเลสเตอรอลเนี่ยก็เป็นสาเหตุนะคะทำให้เกิดโรคความดันสูงค่ะ และไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยนะคะ และไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ ซึ่งไขมันทรานส์เนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งนะคะ แล้วนอกจากความอร่อยแล้วนะคะของ V Coffee ตัวนี้นะคะ เขายังไม่มีน้ำตาลค่ะ ซึ่งคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็สามารถทานได้แน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นสูตรเจด้วยนะคะ คนที่ทานเจก็ทานได้เช่นกันค่ะ ในหนึ่งกล่องนี้นะคะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ซองค่ะ และในหนึ่งซองนะคะจะมีสารสกัดนะคะ เกรดพรีเมียมเลยค่ะ ถึง สิบเก้า ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ ในหนึ่งซองนี้นะคะ ถ้าเราดื่มเข้าไปเนี่ยเราจะได้ถึง สี่ คุณประโยชน์เลยทีเดียวค่ะ คุณประโยชน์แรกนะคะ เขาช่วยในเรื่องของผิวสวยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับสาวๆมากเลยค่ะ เพราะว่าเขามี acerola cherry ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะไปช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนใต้ผิวหนังของเรานะคะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยดูเรียบดูเนียน ดูกระชับ แล้วก็เต่งตึงยิ่งขึ้นค่ะ คุณประโยชน์ที่สองนะคะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีค่ะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากตังถังเช่านะคะ เห็ดหลินจือค่ะ แล้วก็สารสกัดจากโสมด้วยนะคะ ซึ่งสารสกัดเหล่านี้ค่ะเขาก็จะไปช่วยบำรุงร่างกายบำรุงหัวใจนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลในร่างกายของเราค่ะ จึงทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ คุณประโยชน์ที่สามนะคะ เหมาะกับคนที่เล่นโซเชียลมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะช่วยบำรุงสายตานะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์นะคะ เป็นเวลานานอาจจะทำให้สายตาเราเนี่ยเสื่อมโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะเขามีสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่นะคะ ซึ่งเขาก็จะไปช่วยกรองแสงจากโทรศัพท์มือถือเรานั่นเองค่ะ และก็สามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นในที่มืดนะคะ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และก็ป้องกันการเป็นตาต้อกระจกด้วยนะคะ ค่ะ และคุณประโยชน์สุดท้ายค่ะ อันนี้ก็ขอบอกเลยว่าเหมาะกับสาวๆมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาช่วยดูแลรูปร่างของเราค่ะทำให้รูปร่างของเราเนี่ยดูกระชับนะคะ ดู firm ขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าเขามี L-Carnitine นะคะ มีสารสกัดจากกระบองเพชร แล้วก็มีไฟเบอร์ มีสารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ แน่นอนค่ะสารสกัดเหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องระบบเผาผลาญค่ะทำให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ระบบขับถ่ายเราก็เป็นปกติด้วยนะคะ เมื่อระบบขับถ่ายเรานะคะ ขับถ่ายของเสียออกมาได้เยอะขึ้นใช่ไหมคะ ร่างกายของเราก็สะอาดค่ะ ก็เลยทำให้สาวๆเนี่ยสวยจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะนะคะ แล้วทั้งหมดนี้ค่ะก็คือประโยชน์ของ V Coffee นะคะที่อยู่ในกล่องนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่เปิ้ลอยากจะแนะนำนะคะ ทุกท่านได้ลองทานกันค่ะ โดยปกติแล้วนะคะเปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบทานกาแฟค่ะ เคยทานมาหลายตัวแล้วนะคะ บางรสชาติเนี่ยหวานไปขมไปรสชาติไม่กลมกล่อมอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากทานนะคะ แต่พอเปิ้ลได้ลอง V Coffee ตัวนี้นะคะซองแรกเห็นผลเลยค่ะ รู้สึกว่ารสชาติมันกลมกล่อมอร่อยด้วยนะคะ แล้วกลิ่นเขาก็หอม จึงทำให้เปิ้ลเนี่ยหันมาทานกาแฟอีกครั้งนะคะ แต่กาแฟที่ทานนะคะต้องเป็น V Coffee เท่านั้นค่ะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝาก V Coffee ด้วยนะคะ นึกถึงกาแฟนึกถึง V Coffee ค่ะ สวัสดีค่ะ